สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงมาครบล่างรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เดินมายาวมากเลย แต่มันเป็นตัวเลขหลายตัวพี่น้องก็ตัดเอา ว่าเบิ่งแนวทางว่าลักษณะการเดินน่ะ กับลักษณะของการที่เราจะตัดออกกับเบิ่งช่องใหญ่ๆเพิ่นเบิ่งเลขดับเพิ่นเนาะค่ะ เฮากะเบิ่งเลขดับเพิ่นไปนำแม่ค่ะพี่น้องตัดเอามาตัดนะคะ เอามาตัดว่าตัวนี้ติดดับแล้ว ตัวนี้จังสี่จังสี่เนาะค่ะ แต่ที่ผ่านมายังบ่หลุดนะคะ ยังเดินยาวๆอยู่ ที่เลขติดล่างมาครบล่างก็แล้วกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อนค่ะพี่น้อง คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะนะคะ ไปสู่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้องนะคะ คือเฮากะพยายามขัดเด่นออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วนจะมาหรือบ่มาเฮาก็จังไปเบิ่งกันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรหลายเฮาเอาลงให้พี่น้องเลือกเอานะคะ เลือกเอาแยกเอา ว่ามันสิไปต่อบ่สิจังใดเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ไปดูชุดมาครบล่าง สูตรที่หนึ่งแอดแน่ใจว่าแอดว่าท่านได้ลงเนาะนะคะ สูตรนี้หลุดหนึ่ง เดินมายาวๆเพิ่งจะหลุดไปหนึ่งงวด งวดนี้ได้012แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง เลขติดล่าง ไปดูสูตรต่อไปค่ะ สูตรนี่ก็เดินมายาวๆ นี่ค่ะใบเก่าของเขาเนาะค่ะ นะคะ สูตรนี้คือใบเก่า อ๋อพ่อแมนใบเก่าแอดเอาออกไปแล้วนะคะ สูตรนี้เอาไหม โอ้หลงหน้าหลงหลังตาเศร้าแล้วมือนี้เป็นอีหยังคะแทนใบเต็มถือว่าเดินดี งวดที่แล้ว 35406 เลขติดล่าง เดินยาวถึงขนาดได้เปลี่ยนใบพี่น้องนะคะ เปลี่ยนใบแล้ว เดินดีมากก็สูตรนี้เหมือนกันยังไม่หลุดนะคะ ไปที่สูตรนี้ค่ะ สูตรที่สอง สูตรที่สองเดินมาเงี้ยวๆบางงวดกอดกันออกเขาจะเฮ็ดแพ็กไว้ยังสี่ ถ้ากอดกันออกเขาจะแต้มสีแพ็คคูเลยนะคะเฮ็ดมาเอาลงนี่บ่เป็นเฮ็ดมาเอาลงตั้งแต่เฮ็ดมาในเล่มนับมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 10 งวดกอดกันออก 1 2 3 4 4 งวดนะคะ สูตรนี้ แต่ว่าสูตรนี้จะกอดกันออกหลายกว่า แต่เปลี่ยนใบออกไปแล้วนะคะ สูตรนี้เดินดีกว่า ที่นี่นะคะ งวดที่แล้วเราวาง 25178 ปรากฏว่ามาที่5กับ 8 งวดนี้ได้ 69512 69512 นี้ชนกันกับสูตรนี้ที่ตัวไหน 61 นะคะ 615 เนาะชนกัน 615 ที่นี่ สูตรนี้ล่ะคะพี่น้อง สูตรนี้ก็เป็นสูตรล่าง ชนกันที่เลข1นี่แบบนี้3สูตรนี้ชนกันที่เลข1 3สูตรนะคะ3สูตร สูตรมาครบล่างนะคะ ที่นี่ถ้าเอาสูตรนี้ออกบัดนี้ ไปดูสูตรที่3ค่ะ สูตรที่3สูตรนี้ก็เดินดีมากนะคะ ยังไม่หลุดเลขติดล่างนะคะ ที่แอดใส่เครื่องหมายผิดนี่แอดเขียนผิดนะคะ633มาอยู่บ่ได้เบิ่งว่ามันหลุดนะคะ เบิ่งบ่คัก งวดที่แล้ววางไว้ที่975เดินมาเงี้ยวๆ975มาเลข5งวดนี้ได้864 6446มันจะออกต่อกัน2งวดคือ5665บ่พี่น้องว่า ถามว่าตำแหน่งเด่นตอนนี้6กับ4ก็เด่นมากเนาะค่ะ4แอด4บนนี่แอดฟันไว้บน 50% เลยที่เลข4เนาะค่ะ ที่นี่เนาะค่ะพี่น้องสูตรนี้มันเหลือ2นึงบัดทีนี้2งวดหนึ่งแต่ที่ผ่านมามันกอดกันมากครบลางตลอดเลย3สูตรนี้นะคะ ตลอดเลย ทับล่มก่อนเนาะค่ะ ทับล่มก่อน ไปเบิ่งเด่นของเขาเนาะค่ะ งวดที่แล้วชน5เม็ดเดียวที่3สูตรนี้1 2 3งวดนี้ชน6เม็ดเดียวจะฟันล่างได้ไหม ฟันได้ค่ะ แอดฟันเลยส่วนสมาหรือสลุดขึ้นอยู่กับดวง ถ้ามาดีใจน้ำพี่น้องถ้าหลุดขอโทษขออภัยไว้ณตอนนี้เลยนะคะ ที่นี่ถ้าแอดฟัน6ล่าง6ขามันสิมาอีกอยู่บ่พี่น้อง 65มันสิมาอีกอยู่บ่ 64 46 จะขึ้นล่างมาลงขึ้นลงจากบน มาออกล่าง ได้บ่ ได้พี่น้อง เนาะค่ะ ถามว่า แอดสิจับบ่ แอดอยากจับ มันชนหลายแอดหนีความจริงไปหลายรอบแล้ว เนาะค่ะ ตำแหน่งแรก31แอดไม่จับ ตำแหน่ง2แอดฟันไว้ที่45ออก46ตำแหน่งเก่าของ31กับ45 45ที่แอดจับแต่ออก46นั่น รอบนี้แอดจับหยัง แอดจับที่61ที่ตำแหน่งนั้นเนาะค่ะ ตำแหน่งนั้นจัดไว้ที่61ล่าง นะคะ ฟันเม็ดเดียวที่61ล่าง ฟันแล้วบ่มากก็มีพี่น้องฟังและเบิ่งไว้เอาไปเป็นแค่แนวทางนะคะแอดเองก็บ่รู้คือกันแอดเว้าตามสูตรนะคะ แอดเว้าตามสูตร เพราะว่า1ของเราชนเยอะมากเหมือนกันไม่สามารถจะตัดทิ้งได้ที่งวดนี้นะคะ สูตรนี้เดินดีหลุดมา1ครั้ง1งวด งวดนี้ก็มี061นะคะถ้าจะเอาเขาเสียบน้ำพกกันนะก็มีเลข1แล้วก็เลข1ก็เดินเยอะมากที่ล่างของเรางวดนี้ นะคะ7167 1267ต้องมีให้เห็นที่ล่างค่ะ1267นะคะ ต้องมีให้เห็นแน่นอนพี่น้องถ้าหลุดสูตรแอดจะหลุดหลายเลยงวดนี้นะคะ ฟันไว้ที่ตำแหน่ง31 45แต่ออก46นั่น61เม็ดเดียว นะคะถ้า61ไม่มานะคะ เป็น67ได้บ่มีเปอร์เซ็นต์67นะคะแล้วก็72 71 71มันไปติดอาจารย์ใดนี่ล่ะนะคะ คำขายครับค่ะแอดคือว่าเว้าเรื่องของเจ้าของแมนค่ะ แอดจะเอาแนวทางของตัวเอง ฟันไว้ที่ล่างที่61และ21 71แอดจะบ่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแอดจะถือโอกาสว่าได้เว้าสู่พี่น้องฟัง ฟัน61เม็ดเดียวเพื่อความบ่วุ่นวายเนาะพี่น้องเนาะที่ล่าง นะคะ61ค่ะ ส่วนตัวอื่นพี่น้องได้ยินเราอยากจัดกระเทียมมันมากก็แล้วแต่พี่น้องนะคะแต่ตัวฟันเราฟันไว้ที่61เม็ดเดียวล่างก็แล้วกันเนาะพี่น้อง ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ